คนที่คุณกำลังคุยกำลังดีลความสัมพันธ์อยู่ณตอนนี้เวลานี้นะคะ นอกจากคุณแล้วเขามีการไปคุยไปดีลความสัมพันธ์กับคนอื่นอีกไหมอ่ะวันนี้นะคะ เราจะลองไปส่องเขากันดูค่ะ เราจะลองไปส่องพลังงานของเขากันดูนะคะว่านอกจากคุณแล้วเนี่ยเขาเนี่ยยังมีการไปดิวไปคุยกับใครอีกไหมนะมาดูกันเลย ใครนะคะที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ หรือว่าต้องการรับชมคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอบอกก่อนนะคะ ว่าไม่อินไม่ซีเรียสนะจ๊ะกับคำตอบที่ไพ่จะบอกนะ มาถ้าไพ่ออกมาดีก็ให้รับพลังงานดีๆไปแล้วก็ขอให้เรื่องราวเป็นของเรานะคะ แต่ว่าถ้าออกมาไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่ก็ไม่ต้องไปอินไปซีเรียสนะคะ ถือว่ามารับชมเพื่อความบันเทิงก็ปล่อยผ่านไปนะ อยากเช็คพลังงานส่วนตัวนะคะ ก็ทักมาหาแม่หมอได้นะ เพื่อจะได้มั่นใจว่าเป็นพลังงานของตัวเอง 100% นะคะ โอเคมา นอกจากคุณแล้วเนี่ยเขามีการไปดิวไปคุยกับใครอีกไหม อ่ะก็ต้องขอบอกเลยนะคะ ว่าการที่คุณและเขาเนี่ยนะคะได้มาคุยกันเนาะมาคุยกันมาเจอกันคือต้องบอกก่อนนะคะ ว่าคนคนนี้เขาไม่ใช่คนที่จะสามารถเปิด เขาเรียกอะไรเป็นคนที่มีกำแพงในจิตใจค่อนข้างสูงนะคะเป็นคนที่ไม่ใช่ว่าจะเปิดใจให้ใครง่ายๆนะการที่เขาได้มาตัดสินใจมาพูดมาคุยกับคุณเนี่ยเขาก็ค่อนข้างคิดแล้วคิดอีกเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องขอบอกเลยว่าคุณเนี่ยนะคะก็สามารถสบายใจได้ขึ้นมาเปลาะหนึ่งแล้วนะคะ ก็คือ นอกจากคุณแล้วเนี่ยนะคะเขาไม่มีการที่ไปคุยหรือว่าไปดิวความสัมพันธ์กับใครอีกแล้วค่ะนอกจากคุณคนเดียวนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกเขาเป็นคนที่ค่อนข้างโลกส่วนตัวสูงมีกำแพงตั้งกำแพงให้กับตัวเองสูงเอาจริงๆนะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างกลัวความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคนคนนี้นะคะ ที่คุณมาถามถึงเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ การที่เขาเปิดใจคุยกับคุณนี่ก็ถือว่าดีแบบดีคือเขาเปิดแล้วอะเปิดจริงๆ แล้วก็ยอมรับให้คุณเนี่ยนะคะเหมือนได้ก้าวเข้ามาในชีวิตเขาแบบก้าวหนึ่งแล้วอะไรแบบนี้นะคะก็ต้องขอบอกเลยให้คุณสบายใจได้แต่บางทีอย่างเงี้ยถ้าคุณมีความรู้สึกว่าเขาดูนิ่งๆอะไรแบบนี้แล้วดูเหมือนไม่ค่อยพูดดูเหมือนไม่ค่อยตอบอะไรคุณอย่างเงี้ยแล้วทำให้คุณเนี่ยรู้สึกไปว่าเอ๊ะหรือว่าเขาจะมีใครที่คุยอยู่อื่นอีกหรือเปล่านอกจากคุณอะไรก็ต้องขอบอกไม่ใช่ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มีนิสัยแบบนั้นเองคืออย่างที่บอกนะเป็นคนนิ่งๆเป็นคนติดเป็นคนที่แบบว่านึกอยากจะตอบก็ตอบนึกอยากคุยก็คุยอะไรอย่างเงี้ยการที่เขาคุยกับคุณนี่ก็คือเขาอันเนี้ยคือเขาเปิดใจนะเขาเปิดใจให้คุณมากมากที่สุดแล้วอะตอนเนี้ย แล้วเขาก็ไม่มีการเหมือนแบบไปมีใครอีกอะไรเงี้ยคือคุยกับคุณแค่คนเดียวค่อนข้างปิดกั้นตัวเองนิดนึงก็ต้องขอสรุปเลยนะจ๊ะสำหรับชาว Random นี้นะคะแม่หมอก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ นอกจากคุณแล้วนะคะเขาก็ไม่มีใครคุยอื่นค่ะเขาคุยณเวลานี้ตอนนี้นะคะเขามีคุณเนี่ยนะคะที่คุยอยู่คนเดียวค่ะ